สวัสดีค่ะ และทางช่องเงาปลดล็อคนะคะได้กลับมานะคะ และในคลิปนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาลัคนาราศีมังกรนะคะ ในช่วงของเดือนมิถุนายนปี 67 กันบ้างค่ะ สำหรับภาพรวมนะคะของชาวลัคนามังกร จะมีอะไรที่จะกระทบต่อคุณบ้างนะคะ และมีสิ่งดีๆอะไรรออยู่แค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังภาพรวมกันได้เลยนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ซึ่งดาวประจำตัวตอนนี้ยังอยู่ในเรือนของการเงินนะคะ จึงทำให้คนลัคนามังกรตอนนี้ก็จะคิดแต่ในเรื่องของเงินทองนะคะ แล้วก็เรื่องของตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ แล้วก็คิดที่จะต้องการหารายได้เข้ามา และก็ไม่อยากที่จะไปยุ่งหรือข้องเกี่ยวกับเรื่องของใครมากนะคะ ในช่วงนี้คนลัคนามังกรก็จะได้เพศตรงข้ามนะคะ ที่คอยให้การช่วยเหลือสนับสนุน ในวันที่ 2 มิถุนายนนะคะ ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของพันธุ ได้ย้ายราศีและโคจรเข้าไปเป็นเกษตร ชาวลัคนามังกรที่ต้องการจะซื้อบ้านหรือซื้อรถ คุณก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้บ้านได้รถนะคะ ในช่วงของดาวอังคารที่โคจรเข้ามาเป็นเกษตรนี้ จึงทำให้คนลัคนามังกรมีโอกาสในการที่จะเลื่อนขั้นหรือเลื่อนตำแหน่งได้ด้วย และก็ยังช่วยทำให้คนลัคนาราศีมังกรมีโอกาสในการสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ และธุรกิจจะค่อนข้างมั่นคงมากขึ้นนะคะ ในวันที่ 10 มิถุนายน ซึ่งดาวพุธ จะโคจรแล้วก็ย้ายราศีเข้าไปอยู่ในเรือนของอรินะคะ คนลัคนาราศีมังกรจะต้องระวังนะคะ เพราะดาวพุธเป็นดาวแห่งคำพูด ต้องระวังเรื่องปากและคำพูด พูดดีก็จะได้เงินทองนะคะ แต่ถ้าพูดในแนวแง่ลบ คุณก็มีโอกาสที่จะเสียเงินเพราะคำพูดได้ เพราะคำพูดคุณจะเป็นอริแก่ตัวเองนั่นเองค่ะ ในวันที่ 14 มิถุนายนไปแล้ว ดาวศุกร์นะคะ ก็จะย้ายราศีและไปอยู่ร่วมกันกับดาวพุธด้วยนะคะ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนของปุตตะ สำหรับคนลัคนามังกรนะคะ ที่มีลูกน้องและบริวาร โอกาสที่บริวารจะสร้างปัญหาให้กับคุณเสียหายได้ รวมไปถึงบุตรหลานของคนลัคนามังกรในช่วงนี้ อาจจะค่อนข้างไม่ได้ฟังนะคะ ค่อนข้างที่จะทำให้คุณต้องกังวลใจและสร้างปัญหาให้คุณได้ ในวันที่ 15 มิถุนายน ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ จะโคจรและก็เข้าไปอยู่ในเรือนของอริด้วย คนลัคนาราศีมังกรต้องระวังในเรื่องของสุขภาพให้มากๆ และมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินจากการเจ็บไข้ได้ป่วย และดาวอังคารที่เข้ามาเป็นเกษตรในครั้งนี้ เป็นช่วงที่คุณจะต้องตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ให้รีบตัดสินใจทำในช่วงของเดือนมิถุนายน เพราะว่าถ้าคุณไม่รีบทำ ปล่อยให้เวลาผ่านพ้นไป ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคนลัคนามังกร จะโคจรและเดินถอยหลัง ในช่วงตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมไปแล้ว การตัดสินใจต่างๆ ก็จะถดถอยลง และก็จะไม่มีความมั่นใจในตัวเอง และก็จะเกิดมาซึ่งปัญหาตามมาด้วยค่ะ เรื่องของรายได้นะคะ เราจะไปดูและก็เช็คดาวพระราหู เพราะว่าดาวพระราหูเป็นดาวการเงินของคนลัคนาราศีมังกรและก็เป็นรายได้หลัก หลังจากวันที่ 24 มิถุนายนไปแล้ว ดาวพระราหูจะได้เสวยราชาฤกษ์ จะทำให้รายได้ของคนลัคนามังกรก็จะเริ่มดีขึ้น ก็จะมีทั้งในมุมที่ดีนะคะ และก็ในมุมที่เสียหายได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นต้องระวังในเรื่องการโดนหลอกให้ลงทุนต่างๆด้วยนะคะ ในส่วนรายได้เสริมของคนลัคนามังกรก็คือดาวศุกร์นะคะ และดาวศุกร์เป็นดาวที่เกี่ยวกับงานพิเศษต่างๆ จ็อบต่างๆนะคะ และก็โคจรเข้าไปเป็นเกษตร และเมื่อดาวศุกร์นะคะ ได้ตำแหน่งเกษตรไปจนถึงวันที่ 14 มิถุนายน งานพิเศษต่างๆ หรือรายได้เสริม ก็จะดีไปจนกว่าดาวศุกร์จะย้ายราศีนะคะ และก็ดาวศุกร์จะย้ายราศีเข้าไปอยู่ในเรือนของอริในวันที่ 14 มิถุนายนนะคะ หลังจากที่ดาวศุกร์ย้ายเข้าไปอยู่ในภพของอริแล้ว ครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายน คุณจะมีอุปสรรคมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของรายได้ ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ต้องระวังอาจจะมีโอกาสที่จะเอาเงินไปลงทุนต่อยอดรายได้เสริม ต้องระวังในการที่จะเอาเงินไปต่อยอดต่างๆ ที่จะได้ผลประโยชน์ คุณอาจจะต้องไปเกี่ยวข้องกับพวกแชร์ลูกโซ่ หรือลงทุนที่ทำอะไรแล้วเวอร์วังอลังการนะคะ หรือการเทรดเงินเล่นหุ้น ก็อย่าได้ไปหลงเชื่อ อาจจะมีปัญหาในเรื่องการเงินในช่วงนี้ได้ ในเรื่องของการงานนะคะสำหรับชาวลัคนามังกร มีดาวพระราหูจะเสวยราชาฤกษ์ในช่วงตั้งแต่วันที่ 25 มิถุนายน ถ้าท่านใดที่ทำธุรกิจหรือค้าขาย คุณอาจจะต้องปรับเปลี่ยนลุคใหม่นะคะ ในการวางการตลาด สำหรับคนที่มีฐานะปานกลางไปจนถึงคนที่มีฐานะมากขึ้น ฐานลูกค้าอาจจะต้องเพิ่มและปรับเปลี่ยนกับลูกค้าค่อนข้างมีเงินขึ้นไปนะคะ คุณจะสร้างรายได้และงานดีๆก็จะเข้ามากับชาวลัคนาราศีมังกร และในช่วงนี้นะคะ ดาวปุตตะก็คือดาวศุกร์ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 5 มิถุนายน ดาวศุกร์จะเป็นเกษตรนะคะ รายได้เสริมก็จะดีขึ้นในช่วงระยะนี้สำหรับใครที่มีงานและอาชีพเสริม และถ้าช่วงตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 14 มิถุนายน ดาวศุกร์เป็นเกษตรก็จริง แต่ดาวศุกร์จะเสวยตรียางเสา ก็จะทำให้งานเสริมหรืออาชีพเสริมของคนลัคนาราศีมังกร จะได้เงินมาไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย จะโดนบั่นทอนไปบ้าง ค่าคอมมิชชั่นอาจจะโดนหักโดยที่ไม่มีเหตุผล เพราะว่าดาวศุกร์เสวยฤกษ์ไม่ดีค่ะ ในเรื่องของงานนะคะ ซึ่งดาวพระอาทิตย์นะคะเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ และดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนของวินาศ งานอาจจะมีโอกาสเป็นงานที่ต้องแก้ไขปัญหานะคะ หรืองานที่ต้องไปเจอกับผู้หลักผู้ใหญ่ และงานที่ต้องการเดินทางต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศก็ได้ ในวันที่ 14 มิถุนายน งานในช่วงนี้ก็อาจจะเป็นงานแนวติดต่อ แก้ไข และการบริการงาน service งานเดินทาง งานที่ให้คำแนะนำ และงานที่ต้องเจอบททดสอบด้วยนะคะ เป็นช่วงที่งานต้องผ่านโปร งานต้องใช้ความสามารถ งานที่ต้องประเมินผล คุณก็จะต้องผ่านมันไปให้ได้นะคะ ในเรื่องของงาน ในส่วนงาน ดาวศุกร์จะได้เทวีฤกษ์ในวันที่ 20 มิถุนายน ถึง 30 มิถุนายน ถ้าคนลัคนามังกรที่อยากจะเริ่มงานจริงๆ ในวันที่ 20 ถึงวันที่ 30 นี้ ไม่เช่นนั้นแล้วนะคะ เปลี่ยนเดือนไปแล้ว เดือนกรกฎาคม ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณจะโคจรและเดินถอยหลัง จะเกิดปัญหาได้ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องรีบตัดสินใจในเรื่องของงานหรือผลประโยชน์ต่างๆของคุณในช่วงนี้ด้วยค่ะ และหลังจากวันที่ 27 มิถุนายนไปแล้ว ดาวพุธก็จะย้ายราศีนะคะ และในวันที่ 24 กรกฎาคม ดาวพุธจะโคจรและก็ถอยหลังอีกหนึ่งดวง และก็จะถอยหลังไปอีกนานด้วยนะคะ ไปจนถึงวันที่ 12 สิงหาคม ในช่วงของเดือนสิงหาคม ดาวเจ้าเรือนมรณะ คือดาวอาทิตย์นะคะ ก็จะย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของมรณะ และมีดาวศุกร์และดาวพุธโคจรเข้าไปอยู่ในภพของมรณะด้วย และก็ยังโดนดาวเสาร์นะคะ เล็งในช่วงนี้ ในช่วงของเดือนสิงหาคม ดาวเสาร์โคจรถอยหลังเพิ่มอีก จึงทำให้จะมีปัญหาในช่วงดังกล่าวได้ เพราะมุมดาวเสียหายหลายจุดนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงเดือนมิถุนายน คนลัคนาราศีมังกร จึงควรที่จะรีบนะคะ ในการจะทำอะไรก็แล้วแต่วางแผนงานให้ดีนะคะ ช่วงที่ดาวเสีย คุณจะได้ไม่ต้องกระทบกระเทือนมาก ในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ ซึ่งดาวคู่ครองก็คือดาวจันทร์นะคะ และดาวจันทร์เป็นดาวที่เดินค่อนข้างจะเร็วมากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูภาพรวม และสำหรับคนโสดนะคะที่ยังไม่มีคู่ ในช่วงตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 3 นะคะ มิถุนายน ดาวจันทร์จะไปเจอกับดาวพระราหู และก็มีดาวอังคารร่วมอยู่ด้วย คนที่โสด คุณก็จะเจอคนที่หน้าตาดีและเป็นคนฉลาด วางแผนได้เก่งนะคะ วันที่ 3 ถึงวันที่ 5 มิถุนายน ดาวจันทร์จะได้เกณฑ์กับตานุรักษ์นะคะ คุณจะเจอคนที่มีฐานะดี มั่นใจตนเอง และก็หน้าตาดีด้วยค่ะ ในวันที่ 5 ถึงวันที่ 7 ดาวจันทร์จะโคจรนะคะ เป็นโยกกับพระราหู คุณอาจจะเจอกันในทางโลกออนไลน์ หรือสื่อโซเชียลต่างๆนะคะ และคุณก็ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะมีโอกาสที่จะถูกหลอกได้ง่ายๆค่ะ ในวันที่ 7 ถึงวันที่ 9 มิถุนายน คนที่จะเข้ามาในช่วงนี้นะคะ จะเป็นคนที่ค่อนข้างหาเงินเก่ง และก็ใช้เงินเก่งด้วยค่ะ มีรายจ่ายเยอะนะคะ ในเรื่องของคู่ครองในช่วงนี้ ในวันที่ 9 ถึงวันที่ 11 มิถุนายน ช่วงนี้นะคะ คนที่เข้ามาจะคบกันได้ทน คบกันได้นานนะคะ และก็หาเงินเก่งเช่นเดียวกัน และวันที่ 11 ถึงวันที่ 14 มิถุนายน ดาวจันทร์จะเล็งกับดาวเสาร์ คนที่เข้ามาจะค่อนข้างไม่ค่อยดีนะคะ มีโอกาสจะเจอคนที่มีคู่ครองอยู่แล้ว หรือคุณอาจจะโดนหลอกได้นะคะ ในวันที่ 14 ถึงวันที่ 16 มิถุนา ดาวจันทร์จะได้ราชาโชค คนที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นคนหน้าตาดีนะคะ อัธยาศัยดี ช่วงนี้ดีค่ะ ถ้าเกิดจะมีใครเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ ในวันที่ 16 ถึงวันที่ 19 ดาวจันทร์จะอยู่ในเรือนของกัมมะนะคะ คุณอาจจะเจอกันนะคะ ในช่วงของการทำงาน หรือทำกิจกรรมร่วมกัน และเป็นคนที่ค่อนข้างจะบ้างานด้วยค่ะ แต่ก็สามารถที่จะคบกันได้นะคะ คนคนนี้ ในวันที่ 19 ถึงวันที่ 21 มิถุนายน ดาวจันทร์จะเล็งกับดาวพฤหัส คนที่เข้ามาจะมีทัศนคติ จะเป็นคนที่เงียบๆนะคะ ไม่ค่อยพูด เป็นคนค่อนข้างจะมีเรื่องเก็บไว้ในใจเยอะนะคะ ลักษณะจะเหมือนคนเป็นโรคซึมเศร้า แต่อาจจะมีปัญหากับคุณได้นะคะ ในวันที่ 21 ถึงวันที่ 23 ดาวจันทร์จะอยู่ในเรือนของวินาศ คนที่เข้ามาจะเป็นคนค่อนข้างหาเงินได้เก่งนะคะ หรือคบกันแบบไม่ได้เปิดเผยนะคะ อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างภาษา หรือในอีกแง่หนึ่งนะคะ อาจจะเป็นคนขี้โลกก็ได้ค่ะ ในวันที่ 23 ถึงวันที่ 26 มิถุนายน ดาวจันทร์จะไปอยู่กับดาวเกตนะคะ แล้วก็มีดาวพระราหูเป็นโยกอีก เป็นช่วงที่คนเข้ามาจะมีโอกาสที่จะสร้างปัญหาให้คุณได้นะคะ ช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งคบใครจะดีกว่านะคะ อย่าเพิ่งรับใครมาในช่วงระยะเวลานี้ ในวันที่ 26 ถึงวันที่ 28 ดาวจันทร์จะไปเจอกับดาวเสาร์นะคะ คนที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นคนมีบุคลิกนะคะ คล้ายๆกับคุณค่ะ คุยกันแล้วก็จะถูกใจถูกคอกัน เป็นคนคุยแล้วก็จะน่ารักดีค่ะ เป็นช่วงที่สามารถคุยและก็รับเข้ามาได้ ในวันที่ 28 ถึงวันที่ 30 นะคะ ดาวจันทร์จะไปเจอกับดาวพระราหูและได้คู่สมพลกัน สำหรับคนที่เข้ามาในช่วงระยะนี้นะคะ จะเป็นช่วงที่คบกันได้ทนนะคะ คบกันได้นาน และก็เป็นคนที่มีรายได้ดีค่ะ และ 30 มิถุนายนไปแล้ว ดาวจันทร์จะเป็นมหาจักรนะคะ ดาวคู่ครองของคุณจะได้มหาจักร คนที่เข้ามาจะเป็นคนค่อนข้างมั่นใจตัวเองมากค่ะ หน้าตาก็ดีด้วยมีความสามารถ และก็รายได้ดี แต่ก็ต้องระวังนะคะในช่วงนี้ คุณมีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ได้แบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ หรือเพิ่งคบกันก็อาจจะมีโอกาสมีลูกได้นั่นเองค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ ก็ลองไปประเมินดูนะคะ ว่าช่วงไหนคุณจะเจอคนที่ดีๆเข้ามาและช่วงไหนเป็นคนที่ไม่ดีเข้ามานะคะ เรื่องสุดท้ายนะคะ เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ ซึ่งดาวที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพก็คือดาวอาทิตย์นะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ และในช่วงของเดือนมิถุนายน ดาวหลายๆดวงนะคะ มารวมกันนะคะ อยู่ในเรือนของภพปุตตะ ของคนลัคนาราศีมังกร เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คุณจะต้องระวังบุตรหลาน บริวาร รวมไปถึงสัตว์เลี้ยงของคุณนะคะ มีโอกาสจะเจ็บป่วยได้ค่ะ และถ้าใครมีลูกหลานนะคะ ต้องระวังให้มากๆช่วงนี้ เพราะว่าดาวมฤตยู ซึ่งเป็นดาวที่เกี่ยวกับเพศภัย ยังคงแฝงตัวอยู่ในเรือนนี้ด้วยนะคะ และหลังจากวันที่ 15 มิถุนายนไปแล้ว ดาวอาทิตย์จะโคจรและก็ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของภพอรินะคะ ก็จะต้องระวังการเจ็บป่วยไม่สบายได้ ในเรื่องของโรคติดต่อนะคะ โรคระบบทางเดินหายใจ โรคไข้หวัด โรคติดเชื้อต่างๆ รวมไปถึงโรคโควิดด้วยนะคะ วันที่ 18 มิถุนายน ดาวเกตจะโคจรแล้วก็ทับตนุรักษ์นะคะ ของคนลัคนาราศีมังกร ซึ่งดาวเกตก็เป็นดาวเกี่ยวกับภาควิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ถ้าคุณมีลางสังหรณ์อะไรที่ไม่ดีนะคะ คุณควรเชื่อลางสังหรณ์ของคุณ หากรู้สึกไม่อยากจะไปไหน หรือเอะใจอะไรนะคะ ก็ตัดสินใจดีๆ เชื่อมั่นในลางสังหรณ์ของตัวเอง หากรู้สึกว่าฝันไม่ดี มีเหตุการณ์ใดๆที่ต้องกังวลใจ ก็ไม่ต้องไปไหนนะคะ เป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังตัวให้มากค่ะ อาจจะต้องเช็คประกันของคุณนะคะ ประกันต่างๆเอาไว้ และก็ยังคงต้องไปทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรบ้างนะคะ ทำบุญให้กับตัวเองนะคะ สะเดาะเคราะห์ทำบุญลงศพ หรือปล่อยปลาหน้าเขียงนะคะ แล้วก็แผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆนะคะ ไหว้พระสวดมนต์จะได้คลายความกังวลใจได้ และสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ โดยภาพรวมในเดือนของมิถุนายน ในมุมที่ดีนะคะ ก็ยังมีมากอยู่ค่ะ แต่คุณก็ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพและก็อุบัติเหตุ อย่าลืมไปทำบุญกันนะคะ สร้างบุญใหญ่ให้กับตัวเอง และคนลัคนาราศีมังกรก็อย่าได้ประมาทในช่วงของเดือนกรกฎาคมที่จะถึงถัดไปนะคะ ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณจะโคจรแล้วก็ถอยหลัง อย่าปล่อยให้ช่วงเดือนมิถุนายน เป็นช่วงที่สามารถสร้างรายได้ของคุณหมดไปเปล่าๆนะคะ ตัดสินใจอะไรในเรื่องงานเรื่องเงินต้องรีบทำ อย่าให้เนิ่นนาน หากดาวเสาร์ถอยหลังแล้ว คุณอาจจะเรียกได้ว่าหมดโอกาสที่ดีก็ได้นะคะ อยากจะเริ่มอะไรก็อย่ารอช้า และถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ และทางช่องเงาปลดล็อคนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง และหากท่านใดนะคะ ที่ยังมีความกังวลที่ต้องการจะปรึกษาในเรื่องของดวงชะตาแบบเจาะลึกนะคะ ทางช่องเงาปลดล็อคก็ยินดีให้คำปรึกษาในการทำนายดวงชะตาของท่านนะคะ สามารถสอบถามและแอดไลน์ได้นะคะ ช่องทางติดต่อนะคะ ID Line unlockshadow89 และขอบคุณที่รับฟังค่ะ